ส่วนแรกของเราจะเป็นเรื่องการประมาณราคานะครับ วันนี้เป็นหัวข้อ เรื่อง งานเหล็ก นะครับที่อยู่ในงานคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ คือก่อนที่เราจะ เทคอนกรีตเนี่ยเราก็ต้องมีโครง เหล็กใช่ไหมครับเพื่อให้มันแข็งแรงแล้วก็ ที่สำคัญคือมันจะช่วยรับเรื่อง แรงดึงหรือว่า พวก tension อะไรพวกนี้นะครับ เรื่องพวกนี้น่าจะพอจะเคยเห็นในวิชา Solid มาบ้างแล้วนะครับ อ่ะ ก็เริ่มดู อันพวกนี้เราก็จะเคยเห็นมาบ้างแล้วแหละนะในงานก่อสร้างมันก็จะมีเหล็กเส้นนะครับที่เป็นโครง ของ งานคอนกรีตนะครับอย่างแบบแรกก็จะเป็นเหล็กเส้นกลมนะครับ ก็จะมีขนาดก็สังเกตว่ามันก็จะเป็นขนาดที่ กระโดดทีละ3มิลนะครับก็จะเป็น6มิล9มิล12มิล15มิลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ความยาวที่เขาขายกันในท้องตลาดเนี่ยก็เป็น 10-12 เมตรนะครับ แต่ว่าอันที่เราจะเจอบ่อยๆหน่อยก็คือ10เมตรนะครับ แล้วก็ ความสามารถในการรับแรงก็คือตัวนี้นะครับ 2,400 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ K ก็กิโลกรัมใช่ไหม SC ก็คือ square เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะอ๋อมันมีประเด็นนี้ คือ ตัวนี้มันเป็นเหล็กเส้นนะครับไอตัวขนาดที่เขาขายกันเป็นปกติคือความยาว10เมตรนะครับ เวลาเขาขนส่งกันอะ เราก็จะเห็นว่าเขาจะพับครึ่งมาใช่ไหม นึกภาพออกไหมเหล็กเส้นที่มาส่งกันหน้างานอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะพับครึ่งมา ส่วนเหล็กประเภทอื่นที่เราเรียกว่าเป็นเหล็กรูปพรรณนะ เหล็กรูปพรรณนี่ก็ได้แก่พวกแบบเหล็กเส้น เหล็ก C เหล็ก I เหล็ก H beam อะไรพวกนี้นะครับ I beam H beam อะไรเงี้ย หรือว่าเป็นเหล็กหรือว่าเป็นท่อนะครับ พวกนั้นอ่ะ มันจะเป็น ความยาวที่เขาขายเป็นมาตรฐานจะเป็น6เมตรนะครับ ก็อันนี้เป็นความรู้รอบตัวเนาะก็จะต้องรู้ไว้บ้างนะครับ ถัดไปก็จะเป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับ อันนี้เขาก็จะเพิ่ม พื้นที่ผิวสัมผัส นะครับเพื่อเวลาเทปูนลงไปเนื้อปูนกับเนื้อเหล็กก็จะได้มีพื้นที่ในการเกาะกันมากขึ้นนะครับ เหล็กข้ออ้อยก็ขนาดก็คล้ายๆเมื่อกี้แหละนะครับมันก็เป็นสเกลเดียวกันนะครับแต่ว่าเหล็กข้ออ้อยแข็งแรงกว่า นะครับเมื่อกี้มัน 2,400 ใช่ไหมอันนี้มัน 3,000 กว่านะครับ ถัดไป ก็จะมีประเภทที่เป็น เหล็กที่เขาเอามาใช้เป็นเหล็กปลอกบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะรู้จักต่อไปนะว่าเหล็กปลอกคืออะไรนะครับ ก็ พวกนี้เขาก็จะขายเป็นม้วนนะครับ ก็ม้วนหนึ่งก็300กิโลนะครับ แต่ว่าเวลาเราคำนวณ ปริมาณเหล็กที่ต้องใช้ในงานก่อสร้างเนี่ยเราจะคำนวณเป็นความยาว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราก็ควรจะพอ รู้บ้างว่าไอ้หนึ่งม้วน300กิโลเนี่ย ถ้าคิดเป็นความยาวมันยาวเท่าไหร่ นะครับ คิดเป็นไหม นึกออกไหมครับเราจะคำนวณยังไงเนี่ยว่าไอ้เหล็กม้วน300กิโลเนี่ย สมมติเอาว่ามันเป็นเหล็ก6มิลก็ได้ถ้ามันเป็นเหล็ก6มิลเนี่ยมันจะยาวเท่าไหร่เนี่ยเราคำนวณยังไงครับ อธิบายหลักให้ฟังหน่อย ทำไงดี
เอาน้ำหนักกับพื้นที่หน้าตัดปะครับ
น้ำหนักพื้นที่หน้าตัดเกือบละ
ตัวนี้มันไม่ค่อยกินไฟเลยเนี่ย
ทำไงดี
ถ้ามันรันนานๆมันไม่ค่อยกินไฟเลยไฟแล้วไฟแม่งผลิตเยอะชิบเป่งเลย ไฟผลิตเยอะเกิน แน่เนี่ยแม่งโคตรผลิต
อันนี้คุยกับผมหรือคุยกับใครวะเนี่ย
แน่
ตกลงไม่ได้คุยกับผมใช่ไหม แล้วมันจะเรียนหนังสือได้ไหมเนี่ยมันคุยเรื่องอื่นกับคนอื่นเนี่ย เรานึกภาพว่าเหล็กมันก็เหล็กที่เป็นลวดจริงๆมันก็เป็นทรงกระบอกใช่ไหม ถูกไหมครับ แล้วก็ ไอสิ่งที่เขาบอกเป็นขนาดก็คือตรงนี้ใช่ไหม เช่นเมื่อกี้เราบอกว่าเป็น6มิลใช่ไหม เราถามอะไรนะ เราถามตัวนี้ใช่ไหมครับว่ายาวเท่าไหร่ใช่ไหม คำนวณยังไงดีอะ คำนวณยังไงดีครับ มันเป็นการคำนวณไอ้นี่ธรรมดาไหมคำนวณปริมาตรธรรมดาไหม เอาปริมาตรใช่ไหมครับไปคูณกับความหนาแน่นของเหล็กใช่ไหมโอ้ย ปริมาตรมันคืออะไรครับปริมาตรมันคือ พาย r กำลังสองใช่ป่ะ หรือแล้วก็คูณความยาวใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าบอกมาเป็น diameter อย่างเงี้ยเราก็เขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้ พายส่วน 4D กำลังสองใช่ไหมคูณความยาวใช่ไหมแล้วก็คูณกับความหนาแน่นของเหล็กใช่ไหม อันนี้ก็เป็นน้ำหนักใช่ไหมครับ เราก็ลองดูอ่ะ300กิโลใช่ไหม พายส่วน4 D ในที่นี้เป็น6มิลใช่ไหมครับ6มิลก็ เป็นเท่าไหร่6ในพันน่ะ6ในพันนี่มันต้องเขียนยังไงวะอย่างนี้ป่ะ ถูกไหมเนี่ยอันนี้คือ6มิลไหม ดูด้วยนะครับว่าคำนวณถูกกันนะ แล้วความหนาแน่นของเหล็กนี้เท่าไหร่ครับ มีความรู้ไหมครับความหนาแน่นของเหล็กเท่าไหร่ เวลาผมจำผมก็จำว่าเป็น เกือบเกือบ8เท่าของน้ำอ่ะผมก็จะจำเลขนี้ได้เนาะบางทีมันก็ 7,800 7,900 8,000อะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่จะจำแต่ว่าผมจำเลขนี้นะครับ 7,800 ลองดูดิออกมาเป็นความยาวเท่าไหร่นะครับ ลองกดเครื่องคิดเลขดูก่อนนะ เราต้องทำไงวะเนี่ย เราเอา300ตั้งใช่ไหม แล้วก็ ย้าย 7,800 มาหารใช่ไหมครับ เอา4ย้ายขึ้นไปคูณ เอาพายลงมาหารใช่ไหม หารด้วยพายนะครับ ก็จะได้เป็น แล้วก็เดี๋ยวเราก็ย้ายเอา จุด006กำลังสองไปหารอีกนะครับ กำลังสอง เฮ้ยผมคำนวณถูกเปล่าวะเนี่ย ผมทำอะไรผิดป่ะ ทำไมผมได้เลขตั้งเยอะอ่ะลองคำนวณทวนผมหน่อยดิ ทำไมมันยาวจังอ่ะยาวเป็นกิโลเลยใช่เปล่าวะ กดเลขทวนให้หน่อยสิ300หาร 7,800ใช่ไหม แล้วก็ คูณ4หารด้วยพาย แล้วก็หาร
ผมก็ได้เท่าอาจารย์
ใช่ไหมไม่น่าผิดแล้วเนาะ
ครับ ได้1,360ครับ
โอ้ยาวจัง มันต้องมีอะไรผิดปกติสักอย่างเลยเนี่ย คือ 1,300 กว่าเมตรนี่มันคือ1 กิโลเลยนะมันไกลมากเลยนะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นม้วน30 กิโลเนี่ยอาจจะพอสมเหตุสมผลหน่อยนะครับว่า เส้น มันยาว130 เมตรเนี่ยอันนี้พอนึกออกอยู่ว่ามันเป็นไปได้ คือ 1,300 เมตรนี่เรียกว่าคุณพันรอบสนามฟุตบอลน่ะลู่วิ่ง400 เมตรอ่ะคุณพันได้3รอบกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นแค่30กิโลนี่มันก็136เมตรเนาะก็เท่ากับประมาณวิ่ง100เมตรอะนิดนึง ยาวกว่าวิ่ง100เมตรนิดนึง ก็ลองดูเพราะว่า มันมีทั้ง ไม่แน่ใจว่าตอนทำสไลด์ผมสับสนอะไรบางอย่างเปล่าไม่รู้300กิโลนี่อาจจะหมายถึง หรือจะพิมพ์ศูนย์ผิดไปตัวหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าไอเดียจะเป็นประมาณนี้แหละก็คือ ผมเอาเลขที่ผมคิดว่าสมเหตุสมผลก่อนนะคือสมมุติว่า ถ้ามันเป็นม้วน30กิโลเนี่ยก็แปลว่าความยาวมัน136เมตรใช่ไหม136เมตรเนี่ยก็ เดี๋ยวตอนที่เราลองดูตัวอย่างการคำนวณอ่ะเราจะพบว่าเวลาเราคำนวณใช่ไหมเหล็กปลอก ทั้งหมด ต้องใช้เท่านั้นเท่านี้เมตรเนี่ยเราก็สามารถย้อนกลับมาดูได้ว่า เราจะต้องสั่งกี่ม้วน นะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็ก ที่เขาขายเป็นม้วนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นลวดที่เป็นตะแกรงสำเร็จรูปอะ ไม่รู้เคยเห็นหรือเปล่า ถ้าเป็นภาษาช่างเลยเขาก็จะเรียกสิ่งนี้ว่า mesh นะครับ mesh มันก็หมายถึงลักษณะที่มันเป็นตารางอย่างเงี้ย เขาก็จะเรียกว่าเป็น mesh นะครับ ลวดพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนลวด ตะแกรงที่ เอาไว้เทพื้นน่ะคือเราไม่ต้องมาเอาเหล็ก คือปกติเราก็ต้องเอาเหล็กเป็นเส้นๆมาวางใช่ไหมวางขวางกันเป็นตารางแล้วก็ เอาลวดมาผูก ตาม จุดตัดทั้งหลายถูกไหมครับแต่ว่า ถ้าพอเป็นอย่างนี้มันก็จะเป็นเมชแบบสำเร็จรูปนะครับก็มาเป็นม้วนเลยนะครับ หลักไอตัวชนิดของเหล็กก็จะเป็นแบบนี้นะครับ